มวยไทย7สี วันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายน 2558 เวลาประมาณ 12:45 น.คู่ที่หนึ่งพิกัดน้ำหนัก 120 ปอนด์เทพบัณฑิต เกียรติบัณฑิตยิม มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา เป็นมวยที่มีหมัดหนัก และมีศอกที่รุนแรงเข่าในเหนียวแน่น ล็อกรัดมัดตีเก่ง แข็งแกร่งแข็งแรง ปอดใหญ่ ปลายแรง อาวุธมวยหลากหลาย โดนต่อโดน การยืนระยะปลายปลายมองว่ามั่นคงกว่า จะชนะ ฟาอี ลูกสวน มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา ฝีมือดี ครบเครื่อง เตะขวาได้แม่นยำ หนักหน่วง เข่าในเหนียวแน่น ปล้ำรัดมัดตีเก่ง แข็งแกร่งแข็งแรง อาวุธมวยหลากหลาย เหลี่ยมเชิงมวยดี โดนบทโดนเบียดหนักหนักปลายปลายอาจมีแผ่วได้ คู่ที่สองพิกัดน้ำหนัก 116 ปอนด์เผด็จศึก ช.พัชรพล มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา ฝีมือดี ครบเครื่อง หมัดออกได้ดี เตะขวาได้หนักแรง เข่าในเหนียวแน่น มีขวางหน้า ดักแทงดักเสียบ แข็งแกร่งแข็งแรง คล่องแคล่ว ว่องไว กระดูกมวยดีกว่า เหลี่ยมมวยดี อาวุธมวยหลากหลายกว่า แต่เสียเปรียบรูปร่าง จะชนะ ข้าวหอม ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างสูงยาวกว่า เข่าในเหนียวแน่น มีขวางหน้า ดันแทงดันเสียบ หนักหนักแรงแรง ปอดใหญ่ ปลายแรง แต่มองว่าอาวุธมวยช้ากว่าคู่ชก คู่ที่สามพิกัดน้ำหนัก 128 ปอนด์เพชรสำโรง ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์มวยจังหวะเตะต่อย เข่าในอาชีพ เหนียวแน่น ปล้ำรัดมัดตีเก่ง บูดุดัน เปิดเกมเดินหน้าท้าชนตลอด แข็งแกร่งแข็งแรง ปอดใหญ่ ปลายแรง แต่เสียเปรียบรูปร่าง ฝีมือเป็นรอง เหลี่ยมมวยเป็นรอง เคยชนะมาแล้ว จะแพ้ รุ่งราวี นายกเอท่าศาลา มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างสูงยาวกว่า ถนัดขวา ฝีมือดี มีลูกเตะขวาสกัด เข่าในเหนียวแน่น ล็อกรัดมัดตีเก่ง แข็งแกร่งแข็งแรง เหลี่ยมเชิงมวยดีกว่า ได้เปรียบรูปร่าง คู่ที่สี่พิกัดน้ำหนัก 129 ปอนด์ ศักดิ์ชัยน้อย เอ็ม.ยุ.เด็น มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา รูปร่างช่วงชกดี ฝีมือดี เข่าในเหนียวแน่น ล็อกรัดมัดตีเก่ง แข็งแกร่งแข็งแรง บูดุดัน เปิดเกมเดินหน้าท้าชน เหลี่ยมมวยเป็นรอง การยืนระยะดีกว่า ทีต่อที มั่นคงกว่า จะชนะ สิริมงคล พีเคแสนชัยมวยไทยยิม มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา ฝีมือดี ครบเครื่อง เตะขวาได้ดี ชกเกมตั้งรับได้ดี วงในมีศอกระยะประชิด เข่าในพอได้ ปล้ำรัดมัดตีสู้ คล่องแคล่ว ว่องไว อาวุธมวยหลากหลาย ต้นต้นไปก่อนแน่ แต่ปลายปลายท่านี้เข่าไม่ออก น่าจะลำบาก